เคยไหมในวันที่รู้สึกว่าโดนเอาเปรียบ เจ็บช้ำ ไม่ได้รับความเป็นธรรม ใจมันเผลอไปคิด ว่าอยากให้เขาเจ็บแบบที่เราเจ็บบ้าง แม้จะไม่ได้ลงมือ แต่ในใจกลับเหมือนปล่อยพลังบางอย่างออกไป แล้วเคยรู้สึกไหมว่า หลังจากนั้นเรากลับเหนื่อยใจ หนักใจ หรือแม้แต่เจอเรื่องไม่ดีซ้ำซ้อนแบบไม่รู้สาเหตุ บางคนบอกว่าก็แค่พูด ไม่ได้ไปฆ่าใครซะหน่อย แต่ในความจริงคำพูดธรรมดานี่แหละ คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่มนุษย์มี การแช่งไม่ใช่แค่การปล่อยคำพูดออกไป แต่มันคือการเอาจิตทั้งหมดไปผูกไว้กับความร้าย ที่หวังให้เกิดขึ้นกับใครบางคน และเมื่อเราผูกไว้ เราก็เป็นฝ่ายต้องอยู่กับพลังนั้นก่อนเสมอ เหมือนคนที่หยิบถ่านไฟร้อนๆขึ้นมาหวังจะปาใส่ใคร แต่ก่อนจะได้ปา มือเรานั่นแหละที่โดนเผาเสียก่อน มนุษย์มีของวิเศษติดตัวมาตั้งแต่เกิด นั่นคือพลังจิต ยิ่งจิตแน่วแน่เท่าไหร่คำพูดยิ่งส่งผลเร็วเท่านั้น และถ้าใช้พลังนี้ผิดที่ผิดทาง มันไม่ได้หายไปไหน แต่มันสะสมอยู่ในใจเรานั่นเอง เหมือนบ่อน้ำที่เราเทยาพิษลงไปทุกวัน แล้วหวังว่าวันหนึ่งน้ำจะใสสะอาด ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลย การแช่งไม่ใช่แค่ทำร้ายคนอื่น แต่มันย้อนกลับมาสะสมความมืดในใจเราเอง แล้วทำไมมันถึงย้อนกลับมาทำร้ายเราได้คำตอบไม่ได้อยู่ในความเชื่อ แต่ซ่อนอยู่ในกลไกของจิต และนั่นคือสิ่งที่เราจะเริ่มเรียนรู้กัน โดยเริ่มจากความจริงง่ายๆข้อแรก 1. ใจเราเป็นที่เก็บพลังลบ เวลาที่เราพูดคำว่าขอให้เขาเจ็บ หรือขอให้ชีวิตเขาพัง จิตไม่ได้แค่ปล่อยเสียงออกไป แต่จิตกำลังตั้งเจตนา เจตนาเหมือนพิมพ์เขียวที่เราเขียนขึ้นมาในใจ และเมื่อเราเขียนภาพใดในใจบ่อยๆ ใจเราก็จะกลายเป็นภาชนะที่เก็บพลังแบบนั้นไว้ จิตเปรียบเหมือนแก้วน้ำใส แต่เมื่อเราหยดหมึกดำลงไปแม้เพียงหยดเดียว น้ำทั้งแก้วก็ไม่ใสอีกต่อไป ทุกครั้งที่เราแช่ง คือการหยดหมึกลงในแก้ว และหากทำบ่อยๆ สีดำในแก้วก็จะเข้มขึ้น เข้มขึ้น และเข้มขึ้น โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย คนจำนวนมากคิดว่าการแช่งเป็นเรื่องของการปล่อยออก แต่ในความเป็นจริง มันคือการสะสม เรากำลังสะสมความอาฆาต สะสมความเจ็บใจ สะสมความอยากให้คนอื่นทุกข์ และสิ่งที่สะสมไว้นั่นเอง ที่ย้อนกลับมาหล่อหลอมใจเราให้กลายเป็นคนอีกแบบ บางคนแช่งไปนานๆกลายเป็นคนขี้ระแวง หวาดกลัว จิตฟุ้ง บางคนกลายเป็นคนหน้าตาหมองมัว ทั้งที่ไม่ได้เจ็บป่วยอะไร เพราะอะไร เพราะใจที่สะสมพลังลบ ไม่สามารถให้ความสงบหรือความสุขได้ เหมือนบ้านที่เต็มไปด้วยฝุ่น หากไม่กวาด ไม่ถู ไม่ระบาย วันหนึ่งเราจะหายใจไม่ออก ทั้งที่อยู่ในบ้านของตัวเอง ใจเราก็เช่นกัน หากเก็บแต่พลังลบเอาไว้ วันหนึ่งจิตจะไม่เป็นสุขเลย ไม่ว่าภายนอกจะดูปกติเพียงใด และเมื่อจิตกลายเป็นแหล่งพลังลบ การมองโลก การพูด การคิด การตัดสินใจ ทุกอย่างที่ออกมาจากจิต ก็จะเริ่มบิดเบี้ยวตามไปหมด พลังงานไม่เคยหายไป ถ้าเราสร้างพลังลบไว้ในใจ มันก็จะวนกลับมาหาเราในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเสมอ และถ้าปล่อยให้ใจสะสมแบบนี้บ่อยๆ ก็จะเข้าสู่สิ่งที่ต้องพูดต่อไปในข้อถัดไป 2. แช่งบ่อยๆ ใจจะติดนิสัยอาฆาต ใจไม่ได้ต่างจากดิน ดินที่เราหว่านเมล็ดอะไรก็จะงอกสิ่งนั้น หากเราหว่านเมล็ดพืชพิษทุกวัน จะหวังให้ดอกบัวงอกเงยขึ้นมาคงเป็นไปไม่ได้ การแช่งก็เช่นกัน มันคือการหว่านเมล็ดแห่งอาฆาตลงในใจของเรา และเมื่อเราทำบ่อยๆ ใจจะเริ่มจำพฤติกรรมนั้น แรกๆอาจแค่พูดเล่นๆ ต่อมาเริ่มพูดจริง แล้วก็ค่อยๆคิดจริง รู้สึกจริง เชื่อลึกๆว่าคนที่เราเกลียดสมควรเจอเรื่องร้ายจริงๆ นี่แหละ ใจเริ่มติดนิสัยอาฆาต ใจของเรามีความสามารถในการสร้างความคุ้นเคย ถ้าทำอะไรซ้ำๆ แม้แต่เรื่องไม่ดี ใจก็จะจดจำมันเป็นนิสัย เหมือนคนที่ชินกับการระแวง จนมองใครก็ดูเหมือนศัตรู เมื่อใจคุ้นกับการแช่ง มันจะกลายเป็นนิสัยทางอารมณ์ และเมื่อนิสัยนี้เกิดขึ้นแล้ว มันจะเริ่มทำงานโดยอัตโนมัติ เวลามีใครทำไม่ถูกใจ แม้เพียงเล็กน้อย ใจจะโผล่ขึ้นมาว่า เอาให้มันเจอซะบ้าง โดยไม่ต้องคิดนาน บางคนเริ่มจากแช่งเฉพาะคนที่ทำร้ายตัวเอง ต่อมาก็ลามไปถึงคนที่คิดต่าง คนที่ขวางทาง สุดท้ายแค่ใครเดินเฉียดด้วยท่าทีไม่พอใจ ก็พร้อมจะแช่งโดยไม่รู้ตัว จิตแบบนี้จะมีแรงสั่นสะเทือนต่ำลงเรื่อยๆ เหมือนการปรับคลื่นวิทยุไปยังความถี่ที่มีแต่เสียงรบกวน ยิ่งอยู่ในสภาพนั้นนานเท่าไหร่ ใจก็จะยิ่งกลายเป็นที่รวมของความขุ่นเคือง และพอใจติดนิสัยแบบนี้ แม้ไม่มีเหตุการณ์ให้แช่งจริงๆ มันก็จะหาเหตุ หาเรื่อง หาเป้า เพราะมันอยากปลดปล่อยความร้อนที่สะสมอยู่ในใจออกมา สุดท้ายเราจะกลายเป็นคนที่ใช้พลังชีวิตจำนวนมาก ไปกับการเฝ้าจองเวรโดยไม่รู้ตัว และเหนื่อยกับสิ่งที่ไม่ได้ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นเลย และยังไม่พอ เพราะทันทีที่คำพูดแช่งหลุดออกจากปากไป สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ต้องรอนานเลยคือ 3. กรรมทางวาจาเกิดทันที หลายคนเข้าใจว่ากรรมต้องใช้เวลานานกว่าจะส่งผล แต่ในพระพุทธศาสนา กรรมบางอย่างเกิดขึ้นทันทีที่เราลงมือ โดยเฉพาะกรรมทางวาจา วาจาไม่ใช่แค่เสียง แต่มันคือเจตนาที่ถูกแปลงออกมาเป็นเสียง มีแรงผลักจากจิต มีพลังงานจากใจ มีความหมายที่ส่งถึงตัวเองและผู้อื่น ทุกครั้งที่เราพูดคำแช่งออกไป ไม่ว่าด้วยอารมณ์ชั่ววูบหรือจงใจ จิตจะรับรู้ว่าเรากำลังยอมรับความคิดนี้ มันจะจดจำเป็นความถี่ใหม่ของจิต เป็นร่องรอยที่ติดในกระแสจิตทันที เปรียบเหมือนการโยนก้อนหินลงไปในน้ำ แม้แค่โยนเบาๆ แต่วงคลื่นกระจายออกทันทีที่หินกระทบน้ำ กรรมทางวาจานั้นเบาในการกระทำ แต่เร็วในการเกิดผล เพราะเป็นสิ่งที่พาเจตนาออกมาโดยตรง ยิ่งพูดด้วยแรงโทสะ ยิ่งกระเพื่อมแรง ยิ่งฝังลึก เมื่อพูดไปแล้ว ใจก็จะต้องวนกลับมาเสพคำพูดนั้นก่อนใครเพื่อน ใจจะเริ่มเชื่อว่าคนที่แช่งนั้นเป็นคนเลว เป็นภัย เป็นผู้ควรถูกทำลาย และสิ่งที่ตามมาคือจิตที่เป็นอริกับโลก ความสัมพันธ์กับคนรอบตัวจะแปรเปลี่ยน ความอ่อนโยนในใจจะค่อยๆมืดมัว ความเมตตาจะหดหาย จิตจะปรุงความคิดแบบนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกระทั่งมองโลกด้วยแว่นตาแห่งความอาฆาต ในบางคนแม้ไม่ได้แช่งบ่อย แต่เมื่อพูดแรงๆแม่นยำ มันก็เหมือนยิงศรตรงเป้า แล้วกลับมาแทงใจตัวเองทันที เพราะกฎของวาจากรรมไม่เคยแยกเจ้าของคำพูดออกจากผลของคำพูด ใครสร้าง ผู้นั้นรับผลก่อนเสมอ แม้เราแช่งเขาแล้วเขาจะไม่ได้เป็นอะไรเลย แต่เรานั่นแหละจะเริ่มเป็นไปเอง เป็นทุกข์ เป็นหงุดหงิด เป็นใจหม่น เป็นคนระแวง เป็นคนเจ้าโทสะโดยไม่รู้ตัว และยิ่งถ้าเราเป็นคนมีพลังจิตแรง หรือใจตั้งมั่นในคำพูดนั้นอย่างแรงกล้า คำแช่งนั้นอาจเป็นเสมือนมนต์ดำที่ย้อนเข้าตัว เพราะใครปล่อยอะไรออกมา ใจก็จะต้องสัมผัสพลังงานนั้นก่อนทุกครั้ง ยิ่งแช่ง แรงกรรมยิ่งสะสม แต่ที่น่าเสียดายที่สุดคือ 4. พลังจิตที่ควรใช้สร้างสิ่งดีๆกลับสูญเปล่า จิตของมนุษย์มีพลังมหาศาล มันสามารถเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนวิถีกรรม เปลี่ยนโลกภายในให้กลายเป็นแสงสว่างได้ แต่เมื่อเรานำพลังจิตไปใช้ในทางสาปแช่ง นั่นคือการเอาพลังสร้างไปใช้ในการทำลาย ลองนึกถึงคนที่ถือคบเพลิงไว้ในมือ แทนที่จะเดินเข้าไปในความมืดแล้วจุดแสงให้ทางข้างหน้า กลับเอาคบเพลิงนั้นเผาสิ่งรอบตัวจนไฟลุกท่วม และตัวเองก็อยู่ท่ามกลางเปลวไฟนั้นเองด้วย จิตของเราเหมือนดินดีที่ปลูกอะไรก็งอกงาม แต่ถ้าเราหว่านแต่เมล็ดพิษ หว่านคำแช่ง หว่านความอาฆาต สิ่งที่งอกขึ้นมาก็ย่อมเป็นผลแห่งพิษทั้งสิ้น พลังจิตที่ใช้ไปกับการแช่งไม่ได้หายไปไหน มันถูกใช้ไปจริงๆ เพียงแต่ใช้ไปในทางที่ไม่ก่อประโยชน์ ถ้าจิตที่เราใช้แช่งคนอื่น ถูกแปรเปลี่ยนไปเป็นการอธิษฐานให้ชีวิตเราดีขึ้น อธิษฐานให้ใจเราหลุดพ้นจากความทุกข์ อธิษฐานให้ตัวเราได้พบทางสว่าง พลังนั้นจะกลายเป็นแรงขับเคลื่อนชีวิตอย่างน่าอัศจรรย์ แต่พอเราเอาไปใช้ผิดทาง มันก็เหมือนเทน้ำมันดีๆลงกองไฟความเกลียด เผาใจเราซ้ำแล้วซ้ำอีก ยิ่งถ้าเราพูดคำแช่งออกมาทั้งที่ตั้งใจ แปลว่าเรากำลังตั้งสมาธิบนพลังลบ คือการใช้สมาธิไปในทางอัปมงคลโดยตรง ซึ่งเป็นการเสียของที่สุด ชีวิตหลายคนไม่ได้พัง เพราะถูกแช่งจากใคร แต่พังเพราะตัวเองใช้จิตทำลายตัวเองอย่างต่อเนื่อง ทั้งจากความคิด ทั้งจากคำพูด ทั้งจากเจตนาที่ปรุงร้าย พลังจิตที่มีไว้เพื่อสร้างบุญ สร้างความสงบ ถูกเปลืองไปกับการหมกมุ่นในความโกรธ ความเจ็บ ความอยากเอาคืน และเมื่อเป็นแบบนี้บ่อยครั้ง ซ้ำซาก สิ่งที่ร้ายกว่านั้นก็เกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ 5. แช่งจนเป็นกรรมผูกพันในภพหน้า สิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราพูด และเจตนาที่เราปรุงในใจ ไม่เคยจางหายไปไหนเลยจริงๆ มันเหมือนลายมือที่เขียนไว้บนหิน แม้ฝนจะตกมานับพันครั้งลายก็ยังอยู่ เพราะมันลึก เพราะมันถูกกดด้วยอารมณ์แรง เพราะมันฝังด้วยเจตนาชัด กรรมทางใจ กรรมทางวาจา หากทำบ่อยๆ พร้อมทั้งใส่ความรู้สึกจริงลงไป มันจะกลายเป็นกรรมเคยชิน ที่สะสมอยู่ในสันดาน สันดานไม่ใช่คำด่า แต่คือคำที่พระพุทธเจ้าทรงใช้ แปลว่าความเคยชินที่ฝังลึกลงไปในจิตอย่างต่อเนื่อง การแช่งไม่ว่าจะเป็นกับคนรู้จักหรือแม้แต่คนแปลกหน้า ถ้าทำบ่อยๆด้วยเจตนาที่แรงพอ จะผูกใจเราไว้กับความรู้สึกแบบนั้น แม้ในยามที่เราไม่รู้ตัว และเมื่อจิตจากโลกนี้ไป จิตจะไปต่อด้วยแรงเคยชินนั้นเอง ถ้าเคยชินกับการอาฆาต ห้วงสุดท้ายก่อนตายก็จะมีแรงอาฆาตนำจิต แม้คนตรงหน้าในเวลานั้นจะไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย เหมือนธนูที่เรายิงซ้ำทิศเดิมจนชำนาญ วันหนึ่งแม้ไม่ตั้งใจมาก มันก็ยังไปทางเดิมอยู่ดี จิตที่ชินกับการแช่ง ชินกับการปรุงร้าย ในภพหน้าจึงมีแนวโน้มที่จะไปอยู่ในภพภูมิที่คล้ายกับพลังงานนั้น คือภพภูมิที่ขุ่นมัว อาฆาต จองเวร มีแต่พลังแห่งการทำลาย นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนบางคน เกิดมาในครอบครัวที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง บางคนเจอแต่คนที่เอาเปรียบ หักหลัง รังแก เพราะในอดีตจิตเขาอาจเคยเชื่อมโยงกับพลังแบบนั้นไว้เอง กรรมไม่ลืมใคร แม้เราจะลืม แต่กรรมไม่ลืม ทุกคำแช่งคือด้าย ที่ผูกโยงจิตกับใครบางคนไว้ แม้จะตายไปแล้วด้ายเส้นนั้นยังคงอยู่ และอาจกลายเป็นเหตุที่นำเราไปพบกันใหม่ ในสถานการณ์ที่เราไม่เคยคาดคิด บางคนเกิดมาเพื่อเป็นคู่เวรกับใครบางคน โดยไม่รู้เลยว่าเคยแช่งกันไว้ในภพเก่า พอพบกันอีกในชาตินี้ จึงรู้สึกกระอักกระอ่วน หมั่นไส้ หรือมีแต่เรื่องให้ทะเลาะกันตลอด ทั้งหมดนี้คือผลของการสร้างเงื่อนไขไว้กับจิตตัวเอง ผูกไว้ด้วยคำแช่งที่คิดว่าพูดเล่น แต่จริงๆแล้วไม่มีคำพูดใดที่ไม่เป็นเหตุแห่งกรรม แล้วทั้งหมดนี้สรุปเป็นบทเรียนอะไรได้บ้าง การแช่งคือการปล่อยคำพูดที่มีเจตนาทำร้าย แม้เพียงในใจก็ถือว่าเป็นการทำร้ายแล้ว และเมื่อเจตนาเกิดขึ้นในจิตเราเอง จิตเราก็ต้องรับรู้ก่อน ทุกคำแช่งคือบาดแผลที่กรีดใจเราก่อนใคร คือถ่านไฟที่เผามือเราก่อนปาใส่คนอื่น คือยาพิษที่เรากรอกใส่จิตเราทุกครั้งที่พูด ใจที่แช่งบ่อยๆ จะกลายเป็นใจที่คุ้นกับความอาฆาต แม้เหตุการณ์จะผ่านไปนานแล้ว แต่ความเจ็บแค้นยังไม่เคยลบหาย แถมยังขุดมาเสพซ้ำ และสะสมให้กลายเป็นนิสัยที่ติดตัว วาจาที่เปล่งออกไปด้วยแรงโทสะจะก่อกรรมทันที ใจจะถูกชโลมด้วยพลังลบและจะยิ่งหม่นมัว ยิ่งพูดยิ่งเจ็บ ยิ่งหมักหมมยิ่งไม่มีทางออกจากความทุกข์ได้ พลังจิตอันทรงคุณค่าที่มนุษย์มี กลับถูกเผาผลาญไปกับการอธิษฐานในทางผิด สูญเสียพลังชีวิตที่ควรใช้สร้างสิ่งดีๆไปอย่างเปล่าประโยชน์ และเมื่อทำบ่อยๆ มันจะฝังเป็นร่องลึก เป็นพิมพ์เขินในจิต เป็นนิสัยในก้นบึ้งของใจ นำเราไปสู่ภพภูมิที่เต็มไปด้วยเงาและเวรกรรมในภายหน้า ทางออกมีไหม ทางออกนั้นมีเสมอ คือการหยุดก่อน เมื่อใจเริ่มโกรธ เริ่มเจ็บ เริ่มอยากเอาคืน ให้หยุดแล้วถามใจว่ามันคุ้มไหม ถ้าเราต้องอยู่กับสิ่งนี้ตลอดชีวิต อย่าให้คำพูดในจังหวะชั่ววูบ กลายเป็นพันธนาการระยะยาวที่ผูกใจเราไว้กับความมืด ใครที่ทำให้เราเจ็บก็จบที่เขาเถอะ แต่เราไม่จำเป็นต้องพาตัวเองไปติดในวงจรของความเจ็บนั้นตลอดไป เพราะทุกคำแช่งที่ออกจากปากเราไม่ได้ทำให้เขาทุกข์ก่อนหรอก แต่มันทำให้เราทุกข์แน่ๆตั้งแต่คำแรก แล้วคุณล่ะจะยังเลือกแบกถ่านไฟนั้นไว้ต่อไป หรือจะวางมันลง แล้วกลับมาสร้างแสงให้ชีวิตตัวเองอีกครั้ง สาธุ